โอ้เจ้าไก่เจ้าไก่ เจ้าไก่เดินตามหลวงปู่มาเหรอแล้วเหมียวเหมียวไปไหนลูก เหมียวเหมียวไม่มาเหรอลูกฮะเหมียว เหมียวไม่มาเหรอ มาแต่ไก่เหรอ ไก่เล่นกันหากินอะไรกันตรงนี้ มาเล่นกันหากินอะไรกันในสวนนี้ครับโอ้โหเยอะแยะเลย ก็เอ๋ยกอไก่อยู่หลังสวน อยู่สวนหลังวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปางอ้าเหมียวมาแล้ว เหมียวเหมียวมาแล้ว เหมียวเหมียวตามหลวงปู่มาเหรอ ได้ยินเสียงหลวงปู่มาเล่นกับไก่ใช่ไหม ตามมากันเลย <laughs> ได้ ตามมานอนตรงนี้เลย คุณหลายกับใครนี่จำชื่อไม่ได้ละ มีเมียเยอะแยะไก่ๆก็มาเยอะแยะครับ เล่นกันตรงนี้ครับ ใครนอนตรงนี้อชอพกา ชอพกานอนตรงนี้ นี่ใคร สมบูรณ์ สมบูรณ์ชอบพกาบุญชอบ บุญชอบอยู่นี่อ่ะน้องเล็กก็มาแล้วลูก น้องเล็กก็มาน้องเล็กๆน้องน้อยๆอยู่นี่น้องเล็กน้องน้อยอ้าว สมบูรณ์ สมบูรณ์กับบุญสมมาด้วยกัน สมบูรณ์บุญสม น้องเล็กสมาชิกเด็กน้อยตามมาด้วยอ้า <laughs> เล่นกันตรงนี้ เหมียวเหมียวหลวงปู่ไปไหนก็เดินตามไปกันเลยโอ้เดินตามหลวงปู่ไปกันครับกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว ครับก็ขอนำภาพความ สุขความน่ารักของน้องๆเหมียวที่ คอยติดตามหลวงปู่ไปทุกๆที่ให้กับคุณทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออำนวยพรให้ทุกท่าน จะมีความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญ น้องเหมียวน้อยเดินตามหลวงปู่ไปด้วยอ้า <laughs> กลับมาแล้วก็อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยตามกันไปด้วยเลยตามไปด้วยเลย ตามไปด้วยเลย ไปด้วยเลยเก่งนะเรานะเก่งนะเก่งนะเก่งนะ <laughs> แล้วก็ ติดตามคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ขอให้ ทุกท่านโชคดีมีความสุขสาธุ มาสองเมียวแล้วมาสองเมียวแล้ว เด็กน้อยมาสองเมียวแล้ว